สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเพิ่มยอดแชร์ จะเป็นแชร์ของแพลตฟอร์มFacebook นะครับเนาะยอดแชร์นะครับจะเพิ่มขึ้นกันยังไงนะสามารถดันโพสต์ดันฟีดกันยังไงก็สามารถมาดูได้เลยเนาะอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นไปแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า SMM Dollar นะครับหรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย แล้วตรงนี้นะครับชื่อใช้งานรหัสผ่านนะครับให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับเนาะก็กรอกไปแล้วก็ลงชื่อใช้งานเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับสมัครใช้งานนะครับ ถ้าใครยังไม่มีชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้ทุกคนทำการกรอกนะครับอีเมลสามารถมั่วได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงก็ทำการมั่วไปเลยแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับเพื่อยืนยันว่าฉันไม่ใช่บอทนั่นเองนะครับเพื่อทำการสมัครใช้งาน หรือว่าถ้าใครนะขี้เกียจกรอกนะครับนี่นะครับลงชื่อก็ใช้งานด้วย Google นะครับก็มีเหมือนกันก็ล็อกอินกันได้ปกติเลยนะครับเมื่อสมัครอะไรกันเสร็จแล้วนะ แล้วเราได้เข้ามาแล้วนะครับล็อกอินเข้ามาให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันหมวดหมู่นะครับมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกนะ Facebook นะครับ TikTok IG YouTube นะครับLine Shopee Telegram แล้วก็ Twitter นั่นเองก็จะเป็น 6-7 แพลตฟอร์มเลยจะเป็นเพื่อนต่างๆนะครับเนาะก็ดูได้เลยนะครับจะเป็นพวกดันโพสต์ดันฟีดเปิดการมองเห็นทั้งสิ้นเลยนะครับเนาะก็อย่างคนดู live stream นะครับ จะเพิ่มความน่าเชื่อถือด้วยถูกใจบวกติดตามแฟนเพจ ยิ่งเยอะยิ่งดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเนาะเป็นประมาณนี้นะครับ ระบบจะมาหาคำว่าเพิ่มยอดแชร์ตัวนี้นะครับให้กดไปเลยแล้วดูตรงบริการนะครับทุกคนเลือก rate ราคาได้เลยนะถ้าว่าต้องการ rate ราคาประมาณไหนเนาะถ้าคนมาทำแชร์เนาะเขาจะมีหมดเลยนะครับผมจะเอาตัวแรกไปแล้วกันนะครับ แล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ตัวนี้ง่ายๆเลยเวลาทำนะครับก็ให้ทุกคนนะครับกดไปที่วันที่และเวลานะทุกครั้งนะครับเมื่อจะเป็นรูปหรือวิดีโอนะครับกดไปเลยแล้วปรับโพสต์เป็นสาธารณะแบบนี้ก่อนนะครับเนาะทำการก๊อปลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับแล้วไปวางได้เลยนะ กับปกตินะครับ แล้วเจอหัวข้อจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่200เนาะผมก็ปั๊มไป200นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับขึ้นมาให้ทุกคนนะครับกดคำว่าส่งได้เลย ระบบก็บอกว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นเขียวแบบนี้ให้ทุกคนแค่ทำการรอยอดแชร์เพิ่มขึ้น ง่ายมากเลยนะครับไม่ใช้รหัสผ่านแม้แต่ตัวเดียวเลยก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมจะแปะไว้ให้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมมาแนะนำเว็บไซต์กันนิดหนึ่งนะครับจะมีประวัติการสั่งซื้อไอ้เลขข้างหน้านี้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าใช้ยังไงเนาะเขาไว้แจ้งแอดมินนั่นเองนะครับแล้วเจอหัวข้อวันที่หัวข้อลิงก์นะครับค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบอะไรบอกหมดเลยนะครับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ แล้วในส่วนหัวข้อการเติมเงินนะครับก็จะมีหลากหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเนาะจะมีอยู่3ช่องทางนะครับหลักๆอาจจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับ แล้วก็จะในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีตัวตรงกลางบอกคือคำแนะนำเนาะเราก็จะทำยังไงนะครับให้เติมเงินเข้าเว็บไซต์ได้นะครับก็ทำตามคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับแค่ทำการกรอกยอดเงินไปตรงนี้นะครับกดคำว่าจ่ายไปตรงนี้นะครับ สแกนขึ้นมาทันทีนะครับ ให้ทุกคนหยุดแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะทำการสแกนไปปุ๊บนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้ภายใน 30 วินาทีนะครับ ไม่เกินแน่นอนนะครับ ยอดเงินก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับ ก็การเติมเงินก็ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นสแกน QR เนาะแล้วหัวข้อหลักต่อไปนะครับ จะเป็นคำว่าตั๋ว ตัวนี้นะครับ คือการติดต่อแอดมินอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าให้เอาตรงประวัติการสั่งซื้อเนาะ ตัวหัวเรื่องนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกไปเลยนะครับว่า อย่างนี้นะครับ ว่าเขียนเลขออเดอร์เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปสมมตินะครับเนาะก็จะเป็นสมมติไปเนาะแล้วก็เขียนข้อความต่อไปเลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะสอบถามว่าอยากสอบถามอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะทำการดูแลออเดอร์ตัวนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับ ก็อาจติดต่อกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นตัวหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับเนาะหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับ จะเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับเนาะ เราสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะพอติ๊กดาวไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่เราชื่นชอบเอาไว้นะครับจะเป็นอันที่เราติ๊กดาวหมดเลยนะครับเนาะแบบนี้เลย ก็จะทำให้บริการเร็วขึ้นเนาะถ้าเราสนใจตัวไหนแล้วนะครับ เราสามารถติ๊กดาวไว้ได้ในหัวข้อนี้ และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านคำรายละเอียดเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องทำการอ่านให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตั้งคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อนี้นะครับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นลิงก์แนะนำของใครของมันนะครับลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ สามารถก๊อปแล้วก็แจ้งแล้วก็แจ้งให้เพื่อนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนอยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าจะปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็สามารถเอาลิงก์ของเราแจ้งไปให้เพื่อนนะครับแล้วอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับที่จะได้นะครับก็คือ 3% ถ้าเพื่อนเขาเติมยอด ผ่านลิงก์ของเราเนาะเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเนาะแบบผมเลยแบบนี้เลยก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ก็ได้ทำการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ขึ้นมาเป็น 500 แล้วนะครับเนาะจาก 230 กว่าๆเนาะก็เพิ่มขึ้น 500 แบบนี้เลยนะครับ ยอดได้จริงนะครับเนาะ543 นะครับก็มีแถมกันมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ดีมากๆเลยเนาะอย่างที่ปั๊มไปก็จะเป็นการดันโพสต์ของเรานะครับขึ้นหน้าฟีดเลยนะครับ ด้วยการดันแชร์เนาะหรือดันไลค์ดันคอมเมนต์นะครับเพิ่มความน่าเชื่อถืออะไรก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็จิ้มมาได้เลยนะครับอยู่ลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ